โดย
อันนี้หัน ห้าตัวสิบเอาหกตัวก็ได้ละ
อ๋ออันนี้หนู เลือกตัวเท่าไหร่หนู
งูตัวใหญ่
ปลาในโลอะไรก่อนสามสิบมันจะ สามสิบ โลหนึ่งพี่น้องมันอยากจืนซื้อ สามสิบนะระวังเหีย อันนี้โลสี่สิบปลาเขามันป้าใหญ่ฮะ สี่สิบ แล้ววะป้าหอยทราย บ้านเฮาบ่ค่อยมีแล้วเนาะ หอยทรายพี่น้องหอยทราย <laughs> ปูเจือดไข่มดแดง <laughs> บ่ถ้าไปหาที่หายากเนาะ <laughs> ยามซื้อแล้วอย่าต่อจะได้ <laughs> กระป๋อม
ปลาเด้อปลาเด้อ
กระป๋อมก็มี สบายดี สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ DREAM สิพาเขาไปเลาะตลาดเนาะพี่น้องโอ้ยเสียบตาหลังจากไปงานดองงานแต่งรอบแรกของปีมื้อนี้สิพาเขาไปในเมืองเนาะ ไปหา เพราะว่าสิมีงานดองอันหมูดิมอีกสามมื้อแล้วพี่น้องวันที่สิบแปดนะงานดองหมูดิมเสาคันเดที่ว่าไปที่วัดโสดสามมื้อ <laughs> มื้อที่สี่ก็สิไปเนาะมื้อนี้ไปกับสะจืน สิไปเมืองสิไปหาเลาะตลาดอะไรกันสิไปหาเลาะซื้อ แพรมาตัดเสือไม้ก่อนให้สดาตัดให้เนาะ เลือกสีเอาสีเพื่อพี่น้องเอ้ยเลือกสีอะไรไม่แต่สีขีลายดีนะสีซ้ำๆเนาะ ไปเลยพี่น้อง <laughs> อันที่จะเจอนะ พี่น้องขณะนี้ก็มาหอด ตลาดสวรรค์ไซเป็นที่เรียบร้อยเนาะซึ่งว่าเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดในแขวงสะหวันนะเขตเนาะมีสินค้าหลากหลายว่าสิเป็นเครื่องใส่ของซอยเครื่องอยู่ของกินทั้งขายส่งและขายย่อย มีหมดพี่น้องเสื้อผ้าหน้าแพร อยู่คิวรถตอนนี้นะคิวรถไปตลาดตัวเมืองสันทางเหนือเนาะ สิบไปสิบ สิบสี่ สิบห้า สิบสี่สิบห้าตัวเมือง เอ อันนี้สิคิวรถไปตลาดตัวเมืองเนาะพี่น้องคิวรถระหว่างประเทศกับสีอยู่ข้างๆกันเลยนะข้างไปทางนั้น สวรรค์แก่งกอกเมืองชนบุรีทาปังทองตาปังทองเมืองเซปอกเซโปนมีหมด เดี๋ยวสีพาไปเลาะโซนขายของกินกันเนาะสิไปซื้อหน่อไม้มาแกงมีคิวส่งมาบอก <laughs> ได้หน่อไม้ผัก หน่อไม้กับ ไก่เขียดผักขี้เหล็ก
อู้เกิดกินน่ะ
ผักขี้เหล็กว่ามาออมบ่ กุ้งเต้น
ถ้าสมมติเจ้าเนี่ยมาอันจะต้องละสิ
เอาตะละสิบบ่ เอาผักผักขี้เหล็กอันเท่าไหร่
โลเท่าไรประเด
เออเจ้าของพลันมาพี่น้องป้าเขียด ผักขี้เหล็กเจือนเด็กวันนั้นน่ะ กุ้ง เจ้าของก็ไป
อยากได้ยังอยากได้
อยากได้ผักขี้เหล็ก
บ่ฮู้ว่าจักราคาปั่น
เออเดี๋ยวสิมาใหม่สินะปักเจือน
สามพันห้าไป
ฮะเออถามแล้วมาก่อนนะเดี๋ยวเฮาจะหน่อยเลยสิมาถึงแล้วโอเมนราคา อ้าย บักแรง ผู้มาละพันเลยเจ๊ เอามาหนึ่งกินมันหวานอะ มัดละพันเอา สอง เจ๊อะไรสิอาอยู่ปะ
อันนั้นตั้งนาง
ผักบัวพี่น้อง
ไม้ ไม้น้ำสาวเต้ สาวถุง ไม่ได้มาหรอกแบบนี้ค่ะ ของของเสาติ่งของเสาไม้แล้วเอาจักสามของอันนั้นแล้วเอาสองอย่าง เบิดแล้วค่ะเพราะว่าเอาประมาณช่ำนั้นแหละ
ตะกี้มาหาพันนะเออเดี๋ยวนี้มันลงราคา แม่นเลย ที่หาพันไม่หวัด
นั่งข้าวเงินค่าส่ง หนังมันอยู่นี่เลยค่ะ
นั่งขายได้เล็ก
คนละสิบ
ห่อชิบเหรอ
กำลังขอห้อยออกกับพ่อดีจม
ยังไง
หอย กุ้ง ก็เครื่องไรเนาะ หมดแดง ผักหวาน ซื้อผักหวานเมื่อวานเมื่อไหร่แม่แก
อันนี้ประมาณนั้นนะที่พัน
เริ่ม ผักสะเดา มะเขือได้หมักหมักเล่นเลยมีอยู่ในเหือนซื้อ ซื้อเมื่อไหร่ เอาพริกแดง ซื้อในหมักพริก เอากล่องหนึ่ง ซื้อหมักพริกมาไว้ตำฮะ เออกล่องนั่นแหละ หมักพริกหมักแดง
นั่งเข้าที่
พักพักพัก
ที่เขาเอีย แล้วกูก็ใต้ตู้ที่สองพันละสามเรา แล้ว กูจะซื้อให้มาแกงกูสองพันกี่
บรรยากาศคนร้ายเลยพี่น้องเป็นตลาดใหญ่สุด พัก พระเจ้าหุ่มเนี่ยเจอ พระเจ้าหุ่มเจอ หอย
เอ็งว่าจะเอาข้าวหวานจุ่ม
เฮ้ยพระเจ้าหุ่มเยอะปะ ตั้งนั้นหัน เลาะต่อ
ไป
เขียด เขียดแห้ง
ปลากระเตา นี่แหละปลากระเตาที่เป็นที่แหละ
ไข่มดแดง มะขามเปาะเจียกินบะ
ปลากระเตา
กบเขียด
นึกยินแต่เสียงเพลงเสียงลำมันแบบว่า ไปปากเดนไป ไปกินเจ้าปลากระเตา เคย
ขายนะพ่อค้านะ นางขายได้พ่อค้า
ราคาก็บ่แพง
สองพันก็บ่ได้บ่ร้อย นางสองพันบ่ได้บ่
เออเป็นตำนาน เออ
โอ้ไอ้ที่ออก เต้ามือกับ บักเออปนกันบ่ตัวนี้เป็นของกับตาน้ำไหน
ก้อนสามหาเฟสเด้อก้อนละสามหา
อีกคนนี้ล่ะป้าป่าอะไรเนี่ย ปลา อาหาร กินบะเจือปลา สมเตง ส่วนขายปลา โอ้ปลาใหญ่ ใหญ่อะไรตัวนี้ไอ้สักคันหลักอันกล้วยนะ ปลาใหญ่ แม่นบะ ซื้อก็ซื้อ ปลาอันนี้ปลาเพชรน่ะ
ปลากินยาสีลายก้อยลาบ
แม่นบะ ปลาไหนบะ
ปลาไหน
ปลาไหนน่ะก้อยได้แล้วเนาะได้ปลาไหนคำ อัน โลเท่าไหร่ปลาไหน โดย
ตัวใหญ่โลห้าสิบ
เอออันนี้ว่าอันนี้ปลาไหนน่ะ
ปลาไหนตัวนี้ก็แมนคือกันตัวน้อย
เออ
ตัวหน่อย
ตัวน้อยโลสามสิบ
เออ หน่อยโลสามสิบ
คือบ่เอาปลานี่สีลายกินโลแซ่บเออเสือคอยโล
นั่นน่ะแต่อยากปลาไหนเอาจักว่า
ลายได้ก่อนบ้าน
อันต้นนี้โลเท่าไหร่
ต้นนานโลหนึ่งสี่สิบ
ปลาไหนเอาเนี่ย
บ่ปลาน่ะปลาข้าวมัน
ปลาข้าวมันเออ
เฮงแซ่บก่อยนะ
สรุปแล้วเอาตัวไหนน่ะเอาเป็นอยากได้แบบนี้บ่ โอ้โอ้
อันนั้นเด็ด
อยากได้แบบป่ะ
เอาแบบนี้
เอาแบบนี้บ่ ให้ให้เราเฮ็ดให้หรือว่าเออเอาซื้อแบบโตเนาะ เอาจักโลโลนึงเอาโลนึงเพิ่นว่าปลาไหนโลไหนก่อสามสิบเจ้ะ สามสิบ โลนึงพี่น้องมีไงเขียนซื้อ สามสิบนะระวังเหีย อันนี้โลสี่สิบปลาข้าวมันก็ใหญ่แฮะ สี่สิบ เจ๊ได้ไหมล่ะระวังรถทั้งหลัง ปลาในมะก่อย ซื้อเครื่องมะก่อยมา
เรามีเลยแล้วคือไปป่า
เออ
ซื้อมาใหม่น้องนะ
โอ้ยทำไมใหม่ๆแดงๆแดงบ้านนี่มันไม่ขาย เป็นจังได้ หน่อไม้ใหม่แล้วปอกแล้วครับเอาส หน่อไม้เก่า อันแดงๆบ่แม่นเก่าใหม่ๆปอกหัว อาจจะพอ จะนั่งเอาหนักก่อน เอาหอม
อะไรจะน่าเขาได้สนิท มาแล้วลืมเอา พอเรา ได้พักค้าแล้ว ฮะ แมน ไปได้แล้วทำไม ได้หน่อไม้ ปลา ไก่ ไก่ไก่ เตือนอัน เขาจะเลี้ยงไก่เขาจะว่าขายตลาดทั่วขายนี่ สมปลา ไข่ กุ้ง ไข่
ที่มันเผา
ปลาแดก อะไรวะปลาหอยทราย บ้านเฮาบ่ค่อยมีแล้วเนาะ หอยทรายพี่น้องหอยทราย <laughs> มีแต่หน่วยใหญ่เลยเขาจะมางมมาแต่น้ำคลองปลานิ่น เนาะงูหัว เขียดแหง เตือนมันถ้าไปหาคือยากแถวะ
ตลาดละเต็ม
ได้เลย
เอาแล้วเริ่มปานนั้นบ่เฮ้ย นั่นแม่นั่นแม่นั่น เออ
ผู้เจือดไข่มดแดง <laughs> วันถ้าไปหาคือหายากเนาะ <laughs> ยามซื้อเลยยาต่อจะได้ <laughs> กระป๋อม
ปลาเด้อปลาเด้อ
<laughs> กระป๋อมก็มี กระป๋อมพญป่วงไปเลาะอันไปหาปลา มีจืดซื้อแล้ว ปลาไล่หลายพี่น้อง นี่มัด
หอยเด้อหอยเด้อ
เขาบ่ได้ขายอย่างยังวะเขาบ่ได้ขายเหมือนนั่นน่ะ
ปลา
เออติดกล้อง
ได้จืดซื้อได้มะขามเนี่ยมากิน
ติดกล้องเอ้ยตายตายตาย
แขวดี <laughs> แขวดีซื้อได้มะขาม
ไปตามผู้ดอย
โอ้ยเกือบจกตาเจ้า
เอาเร็ว
ต้องกินร้านเฮา กาบก อืม
บ่ได้เลยเอ้ย
หนูปลา
กระปูกบ
กระปู เสียแล้วเจียนซื้อไหม
กระปู
กระปูแดง
แม่นอ่ะ
เออเคยซื้อมากินใส่แกงหน่อไม้แล้ว
กูแดงไง
โดย
อันนี้ฮัน ห้าโตสิบเอาหกโตก็ได้ล่ะ
เอ้ยห้าสิบพัน
เดี๋ยวหอนโล
ไก่
ได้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 
หนู
ที่ว่าไข่มันนิ่มๆนะ
ไข่มันสีขาวๆข้างในแสบๆอ่ะ
แม่นอ่ะ
วายก็มีพี่น้องอันนี้หนู ก็ตัวเท่าหนู
งูตัวใหญ่
ซื้อกับปูแดงมาใส่แกงหน่อไม้ อ่ะ
สิบพันเนาะแล้วกันเนาะ
โดย
ถมกับบ่มีถมก็ดียังบ่ได้ออกมาอยู่
เดี๋ยวกุ้งจะให้เต้นค่ะ <laughs> กุ้งเต้นเจือนสดสด เหล้าก็มีเนาะมาหุงมาเนี่ย <laughs> เล่นมักนาว
ม่วงมันบ่มาคุง ว่าพักกันงาม
ไข่มดแดงร้ายเลยเจียน
ว่าพักงามๆเด้อมาเด้อมาเด้อสามโลเก้าพันกีบ เอกพัก
มักสลีก็มีละซื้อมาตำ ตำสิอันนั้น
เราต้องกองหาพันหาพันสองสลับไม่ทาง เออ
มันแก้ว
โลใส่โลสามสิบห้าตัวนี้ ตัวนี้โลสามห้า โอ้ยโลสามห้าเถื่อเป้งเป้ง
ปลาคอใหญ่ เออนี่เราขวดแล้วก็นี่เนาะ อืมปิ่งเลย ให้จืดแบบสำเร็จ <laughs> ไปซื้อมังนอดเอ้าคือบ่มีอ่ะ โอ้บ่มีจนเออ
ของนอดนะ
มีตัวนี้เดี๋ยวนี้ มันนี่มัน รอจะได้นะ ไอ้ในรถหนึ่ง มัน บางทีเหลือเหลือ
หืม ผมไม่พาบายน้ำเฮา ผมไม่พาบายน้ำเฮา
ไปแล้ว โอ้กลางร้านเลยไหม บรรยากาศในตลาด นี่ขายส่งหรือขายย่อยพี่น้องนี่รถเขาจะมาเป็นขั้นๆเลยขายส่งมะกล้วยอีหยังมีไหม ปลาคนละมาค่ะ สิเมื่อเด้อพี่น้อง ว่าสิมาซื้อสุดไหมบ่ทันละได้ซะนั่นนี่มื้อหน้าสิมาเบิ่งใหม่หาเอาเมื่อดิม นัดหมออันนั้นแขวไว้อยู่ สิไป ดึงแขวเนาะเจ็บอีกแล้วมื้อนี้ ได้เด้ ได้ของหลายอย่างในมื้อน่ะ สะจืดได้เพียเดี๋ยวปลา
ในป่า
เดี๋ยวปลามาก่อยมาลาบ พี่น้องตอนนี้ก็มาหอดเออมาหอดเทือนไปที่เรียบร้อยเนาะ แม่ปลูกน้ำไม้ขาย
เออปลูกไม้ค่ะ
โลเศร้าพัน ไปบุกเบิกอยู่ข้ามิกนะปลูกน้ำไม้ขาย
อืม
เนาะเจอเศร้าหาพันได้นะ
โอ้ ยามนี้เอ็นเบียสิออก
ฮะ
ตีอันนั้นเสียโหดเอาปึก
เจาะบาดาลพี่น้องเอฟซี
<laughs> ว่าเอาเฮาแห้งสิลากแหละพี่น้องเอ้ย
อยู่ไก่นะซื้อหน่อไม้
เขาลากหน่อไม้นะ
หน่อไม้มาให้เมียคิวแกง
ไม่เบี้ยมันพลังมัน
หมักเศร้าหรดหมักนอดบาดดิบเอิญนะโล
<laughs> พูดเอาใหม่เรื่องมึงนอดนะ
โลสามสิบบาทพี่น้องลายได้ได้ลายเติบกินแหลกตาลิว
เนี่ยเลี้ยงอัน
แล้วก็แม่พักหอมหมัดละพัน
อ่า
หลอกหอมนะ แล้วก็ได้
แกงใส่เขียนเนาะพี่น้อง
แล้วก็ได้แกงหน่อไม้ได้กับปูแดง
อืม
กับปูแดง
กระปูแดงอีกแล้ว
สิบพันเอามันแสบแล้วเด้ห้องไม่จืดมันต้องไม่จืด
เอออย่าจืน
ในป่า
อย่าจืนถือเลขแล้วมัน
มาพี่น่ะ
น้องพีมีดี
ห้องน้ำได้เออห้องจืดได้ปลาโลสามสิบพี่น้องโลละร้อยปลาใน
เอาเท่าไหร่ตายสัก
ถ้าตายบอกตอนมานะมาแหวนี่เขียวพี่น้องกับปลาสตื่นตาย
อ่าอีกแล้ว
มาเปลี่ยนยาเขียว
จำพ่อกูเริ่มมาแขวมันมันไปเวียงกระโดดเนี่ย
เออ
เริ่มว่ามันใส่แขว
อันนี้อันข้าเจ้าเลือกมันดึงได้หน่อยเจี๊ยบเจี๊ยบหน่อย
ตายแล้วบ้านนี้ตายแล้วพี่น้อง
ถ้าหลับตายพี่น้องย่างโยก็นั่นเหมือนอีกว่าสิไปซื้อชุดไม้อัน
เนี่ยเลี้ยงสิไปนั่งก่อนเด้อสะ
แม่ว่าสิไปซื้อชุดไม้งานดองอันมูท่านไปได้ซ้ำมาเนี่ย ผ่ามาใส่เขียวผ่ามาเปลี่ยน
ตายแล้วงานดองบ่ได้ซื้อมัน
โมเมนปีนี้ปีนี้สิซื้ออีกอันนึงก็พอแล้วนะพี่น้อง
งานดองพ่อก็สิซื้อ
บ่แม่นหมู่เฮาปีนี้คือสิมีคนเดียวแหละอันนี้นะ ไปที่ละคนที่ละคนยังเหลือแต่ DREAM สาวลาว <laughs> พี่น้องที่รักคลิปนี้กับฝากไว้สำนี้เนอกพาเลาะตลาดบ้านเฮาไข่มดแดงหลายมันเอออยู่ตลาดนะหลายแห่งหลายกว่าวันเฮาไปหาย
คือบ่เอามาเนี่ย
โย่ อันว่าเจ้าไปแย่คือเออเออเออ ไว้พอกันไว้คลิปหน้านะพี่น้องมีแต่อาหารบ้านหน้าเฮาถ้าไปมาก็ฝากกดไลค์ให้เด้อ กดไลค์กดแชร์เด้อไว้พอกันใหม่คลิปหน้าเนาะสบายดี